และแล้วเพื่อนสาวก็โหวตให้เป็นร้านอาหารอีสานที่ดีที่สุดในจังหวัดภูเก็ต อาหารทุกจานในร้านนี้ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก และแน่นอนส้มตำต้องสั่ง ตำปูปลาร้าตำแตง และด้วยความหน้าฝรั่งเราก็ต้องสั่งอาหารประเภทซุป ซุปหน่อไม้ จะขอรีวิวในแบบบ้านๆความรู้สึกของตัวเองล้วนๆนะคะ อาหารรสชาติดีทุกจาน ย้ำว่าทุกจานกินหมดเกลี้ยงเลย กินกันสามคนสั่งเยอะมาก วัตถุดิบสดสะอาด น้ำปลาร้านัวมากไม่เหม็นคาว แล้วนี่ค่ะ เหลือเชื่อมากพวกเธอ เส้นหมี่ขาวลวก สั่งมาสองจานจ้ะต้องมีซ้ำ ลวกมาแบบเหนียวนุ่มแล้วก็โรยกระเทียมเจียวคลุกกับซีอิ๊วขาวมา พอดีพอดี ตำแตงต้องสั่งนะคะ อันนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าหลังจากที่เรากินจนเหลือน้ำแล้วนะคะ เรายังเอาเส้นขนมจีนลงไปคลุกอีก คือความที่น้ำมันอร่อยมาก ยืนยันจากสาวลูกอีสานคนนี้ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ชาวนครพนม และนี่ตัวมัมที่แท้ true ต้องกินพริกลูกโดดเป็นนะคะ และเมื่อเราเป็นดาราเราก็ต้องขายของนะคะ กินเยอะกินจุกินจริงจังนะคะ ก็จะต้องมีตัวช่วยค่ะ ขออนุญาตปักตะกร้าให้สมุนไพรมีที่ยืนนะคะ